ความคิดสร้างสรรค์ทำให้คนตั้งใจฟังกับคนไม่ตั้งใจฟังแตกต่างกัน สุดท้ายครับ คุณมีทุนมนุษย์ คุณมีอะไรดีๆอยู่ในตัวเนี่ย คุณต้องสานต่อครับ สานต่อด้วยทุนทางสังคมหรือว่าหามิตรภาพ หาหมู่เนี่ยรู้จักว่าหาหมู่ หาเสี่ยวอะครับ ร่วมมือกัน ใครที่ชอบอะไรเหมือนเหมือนกันร่วมมือกัน เดี๋ยววันนี้จะให้ร่วมมือกัน เพื่อจะเขียนตัวนี้ขึ้นมา แผน เขียนแผนเขียนเหล่านี้ครับ ไปกันใหญ่ละ เขียนแผนนะครับ วันนี้ผมจะให้เขียนแผนสี่ขั้นหนึ่งการผลิตนะครับ การผลิต แม้กระทั่งว่าขายของเนี่ย ก็เป็นการบริการนะครับ ต่อไปนะครับ การผลิตง่ายๆครับ ง่ายๆมีสี่ขั้น เดี๋ยวจะให้เขียน ช่วยๆกันเขียนด้วย input process output แล้วก็ feedback นะครับ ยกตัวอย่างเช่นแผนกอิเล็กทรอนิกส์ไหนครับ อิเล็กทรอนิกส์อยู่ไหนครับ ไหนครับ เมื่อกี้เห็นยกมือ อิเล็กทรอนิกส์ทำงานอะไรบ้างครับ ทำงานอะไรบ้างครับ จบไปทำงานอะไรครับ ขายส้มตำช่วยแม่ ขายถ้วยพวยช่วยพ่อ อิเล็กทรอนิกส์ทำงานอะไรครับ ทำงานอะไรครับ จบไปจะทำงานอะไรในเกี่ยวกับอิเล็กทรอนิกส์ เปิดร้านซ่อมดีกว่า เออ เป็นความคิดที่น่าสนใจนะครับ ร้านซ่อมอะไรดีครับ อ่า ร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับ กระบวนการของการเปิดร้านซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้านี่คืออะไร นี่คือเครื่องใช้ไฟฟ้าเสียเข้ามานะครับ เป็น input process คือเราซ่อม ใช่ไหมครับ เราซ่อม เราทำให้มันดีขึ้น output คือ เครื่องใช้ไฟฟ้าที่ดีๆ กลับไปให้ feedback คือลูกค้าชมหรือลูกค้าบ่นกลับมาว่าทีวีของทีวีของฉันเนี่ยซ่อมแล้วอะทำไมมันกลายเป็นเตาไมโครเวฟอะทำไมมันกลายมันแบบ double standard อะไรอย่างเงี้ยครับ การผลิตง่ายๆมีแค่นี้ input process output feedback นะครับ เดี๋ยวจะให้รวมกลุ่มกันเขียนตัวนี้ออกมานะครับ ง่ายๆก่อน ต่อไปการตลาดนะครับ เมื่อสักครู่ผมมีคำถามให้ทุกท่านอยู่แล้วสี่ข้อ ข้อสุดท้ายผมถามว่า แล้วคุณจะรู้ได้ยังไงว่าคนที่ต้องการสิ่งเหล่านั้นจริงๆอ่ะอยู่ที่ไหน มันอยู่ที่นี่ครับ การตลาด การตลาด การตลาดนะครับ การตลาดง่ายๆมีแค่นี้นะครับ การตลาดยกตัวอย่างเช่น มีใครรู้จักเซเว่นอีเลฟเว่นบ้างครับ รู้จัก รู้จักไหมครับ ไอคนมายกมือนี่คือไม่รู้จัก หรือว่าอย่ามายุ่งกับกู อ่า อ่ะมันเริ่มจากคำถามแรกครับ รู้จัก นะครับฟีฟ่าคอมพิวเตอร์ อิเล็กทรอนิกส์ซ่อมซ่อมเครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ย คุณจะทำยังไงให้คนจากที่คุณไม่รู้จักคุณมารู้จักคุณ จากไม่รู้จักมารู้จัก มารู้จักแล้วมาทดลองใช้เออทดลองเข้ามาพูดคุยที่ร้านของน้องฟีฟ่าคอมพิวเตอร์ ทดลองดูเออมีคอมพิวเตอร์มีอะไรบ้างซ่อมได้ไหมขายอะไรบ้างทดลองพูดคุย ต่อไปซื้อใช้ก็คือซื้อเลยซื้อจากฟีฟ่าคอมพิวเตอร์ ทำอย่างไร ถึงจะซื้อใช้คอมพิวอุปกรณ์คอมพิวเตอร์จากร้าน ต่อไปใช้ซ้ำเฮ้ยเมนบอร์ดตัวนี้ดีอ่ะ เมื่อแล้วทำอย่างไรถึงจะมาใช้ซ้ำสุดท้ายคือเอาไปบอกต่อครับ การตลาดง่ายๆมีแค่ห้าขั้น มีแค่ห้าขั้นเดี๋ยวจะให้คุณทำ รู้จักทดลองใช้ซื้อใช้ใช้ทำบอกต่อ ใช่ครับใช้ทำ สุดท้ายอ่ายังไม่ท้ายสุดนะครับบัญชี บัญชี นะครับวิธีการจดบัญชีทำยังไง นะครับ วิธีการจดบัญชีครับวิธีการจดบัญชีมีง่ายๆมีสองกระเป๋า รายได้เข้ามา รายได้เข้ามา รายจ่ายออกไป รายรวมต่อวัน เมื่อไหร่ก็ตามที่รายได้มากกว่ารายจ่ายนั่นก็คือคุณ กำไรถูกต้องครับแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่รายจ่ายมากกว่ารายได้คือคุณก็คือ ขาดทุนถูกต้องครับแล้วคุณอยากให้ธุรกิจคุณเป็น กำไร นะครับมันคุณคุณถึงต้องมาเรียนเนี่ยครับวิธีการสร้างรายได้ให้มากกว่ารายจ่าย นะครับแล้วก็การเงินง่ายๆ คือคุณทำยังไงก็ตามนะครับให้รายได้มากกว่ารายจ่ายให้ได้ สี่ขั้น ผมจะให้คุณ ทำ มีเกมเกมหนึ่งมีเกมเกมหนึ่งเรียกว่า World Cafe World Cafe นะครับผมอยากให้คุณ รวมตัวกัน แผนกหนึ่งจะมีสักกี่คนครับ ประมาณกี่คนแผนกหนึ่ง สิบ สิบคนใช่ไหมครับเอา หนึ่งแผนกเนี่ยขอสองกลุ่มกลุ่มละห้าคนรวมตัวกันทำกิจกรรมนะครับ นะครับถ้าแผนกไหนมีคนน้อยก็ ห้าคนหรือว่าหกเจ็ดคนก็ได้แล้วแต่นะครับรวมตัวกันแล้วก็ นั่งสุมหัวกันนะครับ